หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาว่า ประเทศในแอฟริกาไม่มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง หรือมีวัฒนธรรมที่ล้าหลังไม่ทันสมัย ใช่ไหมครับ ผมเองก็เคยคิดแบบนั้นนะ แต่พอได้ศึกษาจริงจัง โอ้โห ผิดถนัดเลยครับ แอฟริกาเป็นทวีปที่ใหญ่มาก มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมสูงมากจริง ๆ ไม่แพ้ทวีปไหนในโลกเลยครับ คิดดูสิครับ มีมากกว่า ห้าสิบ ประเทศ แต่ละประเทศก็มีภาษา ขนบธรรมเนียม ประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง อย่างเช่น ชนเผ่ามาไซในเคนยาและแทนซาเนีย ที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมการแต่งกาย การใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมไว้อย่างเหนียวแน่น หรือดนตรีแอฟริกันที่ทรงพลัง และมีอิทธิพลต่อดนตรีทั่วโลก อย่างดนตรีแจ๊ส บลูส์ หรือแม้แต่ฮิปฮอป ก็มีรากฐานมาจากแอฟริกาครับ ความเชื่อผิดๆนี้ ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการรับสื่อที่ไม่หลากหลาย หรือการมองแอฟริกาผ่านสายตาของคนนอก ที่อาจจะไม่ได้เข้าใจบริบททางวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้ง จากบทความวิจัยเรื่อง The Invention of Africa โดย วี วาย Mudimbe นักปรัชญาชาวคองโก ยังชี้ให้เห็นถึงอคติในการมองแอฟริกาจากมุมมองแบบตะวันตกอีกด้วย แล้วคุณล่ะ เคยได้ยินความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับแอฟริกาแบบนี้บ้างไหม หรือเคยเห็นวัฒนธรรมแอฟริกันที่น่าสนใจบ้างหรือเปล่า สรุปแล้วแอฟริกาไม่ได้ขาดวัฒนธรรม แต่มีวัฒนธรรมที่หลากหลายและน่าทึ่งมากๆเลยต่างหาก เรื่องนี้แหละที่หลายคนเข้าใจผิดมาตลอด เข้าใจตรงกันนะ